อรุณใสอะคุณทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับเซแล้วนะคะ กับช่วงเรื่องวุ่นๆวัยเรียนของเซน้อย ใช่ วันนี้เราเดินทางมาถึง EP 4 แล้วนะคะ กับมหากาพย์มิสนิวเปเปอร์นั่นสิทำไมมันยาวได้ขนาดนี้นะ คลิปนึงก็ 3-4 นาทีเลยนะ มันยังไม่จบอีกเหรอ แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้จะเอาให้จบเลย จะได้ไม่ต้องนานไปมากกว่านี้แล้ว ไม่ไหวแล้วฮะ คนทำจะตุยเย่ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงตอนของวันแข่ง ในที่สุดมันก็ถึงสักทีหลังจากทรหดมาตั้งหลายคลิป เย่ถึงแล้ว แต่ความทรหดมันยังไม่จบค่ะ ในช่วงการแต่งตัวของนางแบบของเรานั้น เรียกได้เลยว่าชุลมุนชุลโจรแบบอะไรเนี่ยทำไมมันต้องแบบวิ่งอ้อมตึกขนาดนี้ ซึ่งสถานที่ที่เขาให้เราแต่งตัวนี่คือห้องสมุด แล้วมันอยู่ข้างๆกับอาคารฝึกงานที่เราใช้ในการทำชุด แล้วปัญหาคือลืมของนั้นนู่นนี่บางทีก็ต้องมีจุดที่แก้ชุดบ้างอะไรบ้าง เพราะเนื่องจากมันก็ทำมาหลายวันนะบางจุดมันก็ต้องมีแบบร่วงหลุดกันบ้าง แล้วเราก็สงสัยว่า มันก็อยู่ข้างๆกัน แล้วมันมีประตูเชื่อมแบบประตูข้างๆ เปิดไปปุ๊บถึงตึกเลย แต่เขาไม่เปิดให้ฮะเขาล็อกแล้วก็ถามว่าเปิดไม่ได้เหรอเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรมา แล้วเป็นไงฮะ ชิบหายฮะ สั้นๆ คืออยู่ดีๆเพื่อนลืมของกันแบบลืมชิ้นนั้นชิ้นนี้ไอ้นี้ก็เหนื่อยแบบวิ่งอ้อมตึก แล้วก็ต้องวิ่งกลับมาแบบหอบ แล้วคือสีเราได้พื้นที่โซนในสุดของห้องสมุด ซึ่งมันแบบ ฮะ วิ่งตั้งแต่ประตูจนถึงอาคารฝึกงาน แล้วก็ต้องวิ่งวนกลับมาเพื่อเอาของมาให้ แล้วมันไม่ใช่รอบเดียว สภาพนี่คือแบบเหนื่อยหอบวางที่เพื่อนใช้ skill แต่งหน้าอย่างเต็มที่ เราก็มานั่งช่วยนั่งซ่อมชุด พอทำเสร็จก็หมดสภาพนอนกลิ้งลงกับพื้น ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแบบ จะตุยแล้ว แต่ปัญหาคือทำตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว หิวอีกท้องก็ร้อง ทรมานชีวิตสุดๆกับกิจกรรมนี้ แต่อย่างน้อยกิจกรรมมิสนิวนี่ก็ตรงกับตลาดนัดพอเพียง อย่างน้อยเราก็มีของกินให้กินแล้วล่ะเนาะซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือให้นักเรียนมาทำอาหารขายแล้วก็นำสิ่งของอะไรต่างๆมาขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินอะไรต่างๆ ก็เหมือนช่วยสร้างรายได้เพิ่มแบบนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ ก็อย่างว่าอะไรตอนนั้น ดีนะที่เราไม่ได้จับฉลากได้วันที่ขายวันเดียวกับมิสนิวถึงแม้คนมันจะเยอะก็จริงแต่ว่าให้ทำยังไงอะคือมือนึงนั่งทำชุดมือนึงนั่งขายอาหารมันก็ไม่ไหวนะดีจริงๆที่ได้วันจันทร์อ๋อลืมบอกไปกิจกรรมนี้ที่จัดมาตรงกับวันศุกร์พอดีนะ หลังจากที่ส่งนางแบบเราไปขึ้นเวทีก็แบบสบายใจแล้ว ได้เวลาเดินหาของกิน ซึ่งเราก็สั่งราเมงเพิ่มเอาไว้แล้ว ซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันคงจะอร่อยกว่านี้ แต่เพื่อนเพิ่งมาบอกทีหลังว่าโทษทีนะพอดีทำโชว์อยู่หกลงไปเยอะนิดนึง ฮะ ไม่นิดเว้ยเค็มชิบเป้งเลย แต่มันก็อร่อยนะ แต่มันก็เค็มอ่ะ โอเคเรากินแค่ไม่กี่คำคุณส้มช่วยด้วยฝากกินก่อนนะ แล้วผ่านไปสักพักไอ้ ฝนตกอีก คือสภาพทุกคนยืนกันอยู่ในโดม แล้วฝนกำลังสาด การจัดแข่งขันก็ต้องแข่ง มีประกวดอะไรก็ต้องประกวด และสภาพยังยืนกินกันอยู่เลย อะไรเนี่ยอยู่ดีฝนเทมาจากไหนก็ไม่รู้แบบกระหน่ำ summer sale มาก และสภาพแบบเป็นห่วงว่าของที่กำลังทำทิ้งไว้ตรงอาคารฝึกงานจะเป็นอะไรไหมคงไม่เป็นไรหรอกมั้งมันมีหลังคาอยู่ คงไม่เป็นไรแหละ แล้วพอหลังประกาศผลก็คือสีของเราได้ทั้งรองชนะเลิศของม.ต้นแล้วก็ม.ปลายเลย ซึ่งอย่างน้อยก็รู้สึกภาคภูมิใจพอแล้ว แล้วพอน้องลงมาจากเวที น้องจ๋าพี่ขอเอาร่มในมือที่น้องเป็นพ็อปคืนหน่อยนะลูก พี่ขอวิ่งไปดูของก่อน แล้วจากนั้นก็วิ่งกระหน่ำฝนเลย ต่อให้มีร่มมันก็เปียกอยู่ดีพอน้ำท่วม แล้วพอเดินมาเห็นอาคารฝึกงานและหันไปมองน้องของที่ทำอยู่ ดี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 หลังคารั่ว มองแบบกระดาษทุกอย่างที่กำลังวางไว้ น้องได้ลอยไปตามสายน้ำแล้วพื้นก็เปียกแบบเปียกแฉะสุดๆ ดีที่กระเป๋ายังไม่เป็นอะไรมาก ตอนนั้นก็เลยแบบโอเคโยนทุกอย่างทิ้ง แล้วก่อนนั้นละอื่นคือรีบเอาของขึ้นที่สูงก่อนเก็บเก็บเก็บให้เรียบร้อย แต่ปัญหาคือหลังคารั่ว น้ำแบบเละพื้นเลย สภาพกระดาษกลายเป็นกองทิชชู่ เป็นกองเปื่อยๆแล้วระหว่างที่เรากำลังเก็บของอยู่ เก็บแบบเฮ้ยทรมานชีวิตอะไรเนี่ย โต๊ะก็เปียกน้ำทำเป็นโต๊ะไม้ ต้องไปลากโต๊ะให้พ้นกับหลังคารั่วอีก แล้วก็ไม่มีใครบอกครูก็ไม่เคยบอกเลยว่าหลังคามันรั่ว รั่วแบบน้ำท่วมเลยกับท่วมไปแล้วแล้วระหว่างที่เรากำลังพยายามเก็บแบบเก็บไปเรื่อยๆ แบบนั่งทรมานชีวิตเพื่อนก็ยังติดอยู่ในโดม อยู่ดีๆ ก็มีแมวตัวหนึ่งเดินโผล่มา แล้วเราก็สงสัยว่าน้องมาจากไหน แล้วเราก็ต้องพยายามวิ่งไล่จับแมวเพื่อเอาน้องไปไว้ที่ปลอดภัย เพราะเนื่องจากตรงนี้น้ำมันท่วมอยู่ ไอ้เหมียวก็แบบน้องจะวิ่งหนีพี่ไปไหนลูก อย่างน้อยก็แบบจะพี่จับหน่อยได้ไหมได้โปรดอยู่เฉยๆ แล้วพอจับน้องได้นิดนึงครูคะแมวใคร ครูบอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวครูดูแลเอง ขอบคุณค่ะที่เอาแมวไป ไม่งั้นก็เก็บของไม่เสร็จสักทีวันนี้ อยู่ดีๆโผล่มาจากไหนก่อนไอ้หนูไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วย ทำงานมาตั้งเป็นอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นไม่นานคุณส้มกับคุณเรียนยังไงให้ติดศูนย์เป็นว่าเล่นก็ได้โผล่มา สภาพแบบโอเคได้ร่มแล้ว แล้วก็หยิบของมาให้บางส่วนจากในห้องสมุดแล้ว แล้วเพื่อนก็ขอยืมร่มหน่อยนะเซ แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก แล้วก็ตะโกนถามกันเอ้าเอาไปไหน เพื่อนบอกเอาไปซื้อราเมงต่อ แล้วก็ไปซื้ออะไรต่างๆที่เพื่อนยังขายอยู่ด้วย แล้วก็ทำหน้างงแบบ What ยังไม่เก็บกันอีกเหรอ สภาพนักเรียนที่กำลังขายของท่ามกลางหนึ่งมีมันก็มีเต็นท์แหละ มันก็มีฝนด้วย แล้วปัญหาคือไฟฟ้า มันเอาชีวิตรอดยังไงให้ไฟยังไม่ดูดตัวเย่ก่อนตอนนั้น นั่นสิถ้ามันตัวเย่กันตอนนั้นมันก็ยังไม่รอดถึงตอนนี้หรอก คือครูเขาก็บอกให้เก็บกันได้แล้วฝนมันตก แต่บางคนมายังร้านขายต่อ สภาพน้ำมันเอยหม้อเอยอะไรต่างๆที่ทำกันมา แล้วก็มีแบบปลั๊กไฟอย่างที่บอกไป คือโชคดีแล้วที่มันไม่ไฟดูดหรือไฟฟ้าลัดวงจรหรือแบบหม้อแปลงหรือปลั๊กอะไรระเบิด คือเพื่อนเธอจะสู้ชีวิตกันมาถึงไหน มันทรมานชีวิตก็พอก่อนหลบฝนก่อน คือตอนนั้นมันตกกันเป็นชั่วโมง มันไม่ได้ตกแค่แป๊บเดียว คือมันตกตั้งแต่ตอนประมาณช่วงบ่าย 3จนถึงหลายทุ่มเลยแหละ จนดึกอะกว่ามันจะหยุด คือสภาพแบบทุลักทุเลน้ำท่วมแบบ เลยทีเดียว โอ้ยชีวิตเพื่อนก็แบบสู้ชีวิตกันไม่ไหวเราก็สู้ชีวิตสภาพกว่าจะได้กลับบ้าน นั่งรอจนเปื่อยประมาณ6 โมงเย็นกว่าเกือบทุ่มหนึ่งกว่าจะกลับบ้านได้ คือต้องให้ผู้ปกครองมารับไม่งั้นก็ออกจากโรงเรียนไม่ไหวอะฝนตกแบบหนักแบบหนักมาก แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะ ตอนที่เรากำลังจะกลับนั้น เราเดินออกมากับคุณเรียนยังไงให้ติดศูนย์ คือเดินมาถึงตรงหน้าห้องสมุดแล้วแล้วตรงนั้นมีที่ที่ให้รอรถผู้ปกครองมาจอด แล้วเราก็หันไปมองเพื่อน เอ๊ะทำไมเดินมาเท้าเปล่าอ่ะ เอ๊ะ เธอรองเท้าไปไหนอ่ะ แล้วเพื่อนก็นึกขึ้นได้ว่า อ๋อลืมไว้ในอาคารฝึกงานอ่ะ สภาพเราก็ยังยืนรอเพื่อนอยู่ เพื่อนก็ต้องวิ่งอ้อมอาคารกลับไปเอารองเท้าก่อน คือเธอเดินกับเรามาตั้งไกลแล้วเธอเพิ่งสังเกตว่า เธอลืมรองเท้าเอาไว้ อะไรกันเนี่ยสภาพแบบทุกลักทุเลแบบเปียกแบบแฉะกันกว่าจะได้กลับบ้านกัน เละค่ะสั้นๆ แต่ก็เป็นงานที่สนุกนะ แต่เละเทะไม่ไหว แถมวันจันทร์เราต้องมานั่งขายของงานตลาดนัดพอเพียงอีก หมดสภาพเสาร์อาทิตย์ที่หมดแรง ดีที่ไม่ไข้ขึ้น แต่มันก็เกือบขึ้นแล้วแหละ ตอนนั้นดีที่ยังรอดมาได้ สภาพเละเทะสุดๆ หมดแรงหมดสภาพชีวิต แล้วก็หิ้วของกลับบ้านแบบฉากใหญ่เลยฮะ เย่ในที่สุดก็เล่าเรื่องนี้จบสักที แล้วก็เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้เกาด้วยนะ อย่าลืมล่ะ ขอบคุณนะคะ